สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับผม วันนี้พาพี่น้องมากินเมนูนี่ครับ ลองเบิ่ง เพิ่นเอิ้นอิหยังก็ มาม่าเกาหลีบะหมี่เกาหลีครับ บะหมี่บะหมี่เผ็ดเกาหลี นี่ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวหวาน มาชิมเบิ่งก่อนครับ คนมันทั่วๆ อ้าย สิลองเบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นเทื่อแรกครับที่นายตั้งใจสิกินนี่ครับ บ่ฮู้ว่า สิมีรสชาติ บ่ฮู้ว่าสิมีรสชาติออกมาแบบใดเนาะครับเนาะ ชิมเบิ่งครับ อืม น้ำบ่เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง เหมือนสุกี้ครับ เหมือนสุกี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว แกมดอกกระเจียวครับมีดอกเดียวเบิดสวน ดอกกระเจียวสด อืม อืม เดี๋ยวบีบมะนาวจักหน่อยครับ เพิ่มความเปรี้ยวจักหน่อยครับมะนาว ฝานมาเป็นเฟืองเลย ไข่สองหน่วยครับพี่น้อง ไข่ยางมะตูมครับ สองหน่วย เดี๋ยวชิมหน้ามันดีกว่า อืม เข้าท่าครับพี่น้อง รสชาติแบบ เหมือนสุกี้ครับ เหมือนสุกี้เลย เดี๋ยวชิมเบิ่ง สองห่อ เดี๋ยวความอยากลองครับ อืม บ่ฮู้ว่าผมต้มเส้นสุกบ่สุกนะครับ ต้มน้ำเดือด เส้นมันจะมีความนุ่มนุ่มในตัวเส้น เหนียวเหนียว คล้ายๆเส้นสปาเกตตีพี่น้อง แม่นครับ เริ่มมีอาการเผ็ดมาแล้วแต่บ่น่าสิเผ็ดแห้งครับเพราะว่ามันมีรสชาติออกหวานๆ อืม มะนาวครับ อืม ต้มใส่ อันนี้ครับ ไข่ยางมะตูม มันใส่กันเลยครับโอ้แซ่บแซ่บครับแซ่บ สองห่อพี่น้อง พอดีอิ่มครับเนี่ย อืม สดน้ำครับ อืม รสชาติมันสุกี้เป๊ะเลยครับผม ไข่ยางมะตูมครับ อืม ไข่กับมันดีครับ โอ้รสชาติอร่อยเลยครับเนี่ย อืม <coughs> ในความคิดผมที่แรกว่ามันสิบ่แซ่บพี่น้อง อืมเหงื่อหยดครับ ว่ามันสิบ่แซ่บ มันก็โอเคครับคิดว่ามันจะเป็นคิ้วเครื่องเทศเขานะครับ แต่ว่าพอมากินแล้วก็ถือว่า อร่อยใช้ได้ครับพี่น้องถือปากอยู่ อืม <coughs> สุดยอดเลยครับ คำสุดท้ายแฟนรอครับ อืม อืม อ่า อ่าแซ่บพี่น้องแซ่บ โอเคครับถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับขอ ขอผู้ละไลค์ครับ สำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจกับกับเมนู มาม่าเผ็ดเกาหลีครับ กะ สำหรับวันนี้นายตั้งใจก็ลาไปก่อนครับผม กะกดติดตามนะครับเมนูหน้านายตั้งใจสิแต่ยังมานำเสนอกะจังคอยติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ